วอริกวันที่ห้า เฮ้ยพี่ ทำไมรีบขึ้นบ้านจัง สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบผมแก้วกล้า วันนี้เป็นวอริกวันที่ห้า ประจำเดือนกรกฎาคม ซึ่งผมเองจะพาคุณผู้ชม มารับชมการตีวอริกแบบสดๆเลย เป็นการโจมตีทั้งสี่ไม้ให้ชมกัน มีบ้าน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม ให้ชมกัน มาดูกันว่าจาก สิบสอง ดาวเต็ม แก้วกล้าจะเก็บไปได้กี่ดาว ก็จะทำการโจมตีบ้านเลเวล สิบ ก่อนเลยนะครับ ซึ่งบ้านที่ผมเจอเป็นบ้านเลเวล สิบเอ็ด นั่นเอง มาดูกันว่า สาม ดาวจะได้หรือไม่ สูตรที่ผมใช้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นลาวาบอลลูนครับ แล้วก็เอาน้ำยาสายฟ้าไปสี่ขวด เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะทราบครับว่าทำไมผมเองต้องเอาน้ำยาสายฟ้าไปสี่ขวด ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเองจะพาคุณผู้ชมไปสอดแนมบ้านลำดับที่ ยี่สิบแปด กันก่อนเลย บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านเลเวล สิบเอ็ด ที่ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูอาวุธกันนะครับ ก็ ป้อมพ่อมดเลเวลหนึ่งครับ ป้อมปืนใหญ่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ป้อมธนูเลเวลแปด เอ็กโบเลเวลหนึ่งครับ ป้อมพลุเลเวลสองครับ คืออาวุธส่วนใหญ่นะครับก็ไม่โหดมากนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมพี่เขาถึงรีบขึ้นบ้านนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะครับว่าการที่รีบขึ้นบ้านเนี่ยมันผิด มันก็แล้วแต่แต่ละคนครับ บางคนอาจจะรีบขึ้นมาเพื่อที่จะเอาป้อมอินซีเพื่อที่จะเอาปู่วอร์เดนครับ ก็หลากหลายกันไปนะครับ ซึ่งผมเองก็ จะเป็นบ้านสิบนะครับปฏิกินว่าผมเจอบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวล ผมจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ มาพูดแผนที่เราทำการโจมตีกันดีกว่าครับ จากการที่ผมโจมตีนะครับ เราเอาน้ำยาสายฟ้านะครับมาสี่ขวด ผมจะทำการโจมตีป้อมอินฟลูให้พังลงไปนะครับ ซึ่งน้ำยาสายฟ้านะครับที่ผมมี หนึ่งขวดนะครับมันจะโจมตีได้ สี่ร้อย หน่วย โดยป้อมอินฟลูครับจะมีเลือดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย สี่ขวดนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ก็เลยต้องใช้น้ำยาสายฟ้าสี่ขวด ป้อมอินฟลูถึงจะพังลงไป ซึ่งผมกะว่าป้อมแอร์สวีเปอร์ครับด้านซ้ายด้านขวาต้องพังลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่จะลองทำให้ดีที่สุดเลย และตรงนี้นะครับมีปราสาทแคน แต่ด้านบนเนี่ยมันมีช่องว่างครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำการใช้ยักษ์ที่มีนะครับมาเช็คฐานแคนครับว่าบ้านหลังนี้ฐานแคนเป็นอะไร และทำการเช็ค King Queen นะครับเข้าด้านซ้ายมือทำการโจมตีกับฐานแคนครับโจมตีด้านซ้ายมือพังลงไป แล้วก็ปล่อยลาวาบอลลูนลงไปนะครับ ก็จะเข้าไปด้านในนั่นเอง มาดูกันว่าไม้นี้นะครับเราจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะครับ ก็หวังว่าจะสามารถทำการโจมตีบ้านที่สูงกว่าหนึ่งเลเวลได้นะครับ โจมตีเลย มารอชานะครับ เราทำการทำการใช้น้ำมันสายฟ้าที่มีนะครับลงไปตรงนี้ก่อนเลย ก็จะซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวดนะครับ ดูเหมือนว่าป้อม Air Sweeper พังลงไปด้วยนะครับ อ้าวผมลืมปล่อยหนึ่งขวดครับ ก็จะโจมตีป้อมอินฟลูได้นั่นเอง จากนั้นปล่อยยักษ์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องว่างอยู่เนาะ ก็จะเป็นมังกรไฟฟ้าและบอลลูนนะครับ ผมจะปล่อย King Queen มาด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าว่าเราใช้สูตรลาวาบอลลูนและมังกรไฟฟ้าไม่ตายลงไป เขาบอกเลยนะครับ นรกแน่นอน ก็หมายถึงว่าผมเองจะกำจัดมังกรไฟฟ้าได้หรือไม่ ทำการใช้แม่พิษลงไปนะครับ แล้วก็น้ำยาแช่แข็งผมคงไม่ใช้นะครับ ก็จะโจมตีมังกรไฟฟ้าตายลงไปไหม queen อยู่ด้านล่างครับซัดเข้าไปค่อยๆโจมตีเนาะก็จะซัดเข้าไปและดูเหมือนว่า king ของเรานะครับจะเคลื่อนที่ไปด้านบนโอเคครับบอลลูนก็เหลืออยู่นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะจากนั้นผมทำการเข้านะครับทำการใช้ทางฝั่งของลาวานะครับลงไปด้านล่างสองตัวนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปผมจะปล่อยบอลลูนไปก็หมดเลยนะครับหรือว่าสี่ตัวละกันปล่อยยักษ์ลงไปนะครับใช้ไม้วิ่งไวที่มีลงไปหนึ่งขวดสองขวดสามขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับทำการโจมตีได้ดีมากขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทำการใช้ไม้วิ่งไวลงไปนะครับวิ่งเราเข้าไปด้านใน มีบอลลูนมาแล้วนะครับผมเองจะทำการใช้ skill หายตัวเลยละกัน แล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับทางด้านบนทำการใช้น้ำมันบ้าลงไปนะครับปล่อยบอลลูนเข้ามาทางด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อย minion ลงไปด้านล่าง ป้อมอินทรีพังลงไปนะครับผมเองจะปล่อยเรือหัวรบที่มีนะครับพุ่งเข้าไปโจมตีกับป้อมอ่า Inferno นะครับที่อยู่ด้านในแล้วก็ปล่อยฐานออกมานะครับตุ้ม เรียบร้อยนะครับก็จะพังลงไปนั่นเอง ตอนนี้ด้านซ้ายมือนะครับมีเป็นป้อม X-Bow นะครับที่มารังแกฐานของเรานะครับอ้าว queen ยังไม่ตายนะครับทำการปล่อย minion ลงไปนะครับหวังว่า queen จะตายลงไป ก็จะทำการแช่แข็งไปที่ไหนดี แช่ไปที่ queen แล้วกันเนาะ ก็จะแช่ queen ลงไปนะครับซึ่งเราก็มีแววที่จะแป๊กได้เหมือนกันมาดูกันว่าเราจะเก็บได้ไหมถ้าได้ดีนะครับผมอาจจะขอฐาน clan ครับเป็นเยติดีกว่าเนาะจะได้โจมตีป้อม Inferno นะครับแล้วก็โจมตี queen ของศัตรูได้ครับอันนี้ผมเองก็ลืมคิดไปนะครับไม่ทันคิดนะครับว่าเออถ้าเราใช้อย่างอื่นมันมันจะดีกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราได้มาสอง หนึ่งดาวนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเปิดได้สวยครับกับไม้แรกนะครับแต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าบ้านที่เราเจอนะครับเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับที่รีบขึ้นบ้านนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สองกันต่อเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับผมจะทำการโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดให้ชมกันซึ่งผมเจอบ้านเลเวลสิบเอ็ดเหมือนกันโดยสูตรที่ใช้นะครับผมเลือกใช้เป็นอ่าเปกาสแมทนะครับซึ่งเราทำการใช้แม่แผ่นดินไหวทั้งหมดสี่ขวดครับแล้วก็แม่สายฟ้าห้าขวดไม่แน่ใจว่าจะพังป้อมอ่าป้อมปราสาทแคนได้หรือไม่นะครับก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปโจมตีกันโดยบ้านที่เราเจอนะครับเป็นบ้านลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับสอดแนมเข้าไปเลย ก็จะทำการโจมตีด้านตรงกลางเลยนะครับทำการใช้น้ำมันแผ่นดินไหวลงไปสี่ขวดครับก็จะเปิดกำแพงด้านบนด้านล่างได้หมดเลยแล้วก็ทำการใช้น้ำมันสายฟ้าลงไปนะครับเพื่อทำการโจมตีกับป้อมปราสาทแคนแล้วก็ป้อมอิฟโนด้านในก็หวังว่าไม้นี้เราจะได้สามดาวนะครับมาดูกันว่าสูตรร้อนๆแบบนี้นะครับมันมันจะแจ่มไหมนะครับก็จะทำการใช้น้ำยาแผ่นดินไหวที่มีลงไปก่อนละกัน ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวดนะครับ ก็จะเปิดกำแพงได้นั่นเอง แล้วก็ทำการใช้แม่สายฟ้าลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับปราสาทแคนพอลงไปทางแคนจะไม่ออกมานะครับ ผมก็ทำการใช้เปก้าลงไปด้านซ้ายบนหนึ่งตัว ด้านล่างหนึ่งตัว ปล่อยเปก้าตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ และใช้รถจากกำแพงลงไป จากนั้นนะครับผมเองจะทำการปล่อยเปก้าที่มีไปด้านขวามือ แล้วก็ปล่อยปลาหินลงไปนะครับ ซึ่งผมเองจะปล่อยคิงควีนวอร์เดนลงไปนะครับ ใช้แม่บ้านลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็จะรอจังหวะนะครับ ให้ทางเราเข้าไปด้านในทำการใช้น้ำมันเพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลย รถจากกำแพงเปิดกำแพงได้ไหม ก็น่าจะได้เนาะ จากนั้นก็ทำการใช้ skill อีทนโทของปัวเดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว รถจากกำแพงเข้าไปด้านใน ก็จะปล่อยเยติออกมานั่นเองทำการโจมตีได้มาแล้วนะครับหนึ่งดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันว่าหมายนี้นะครับสามดาวจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับกับการใช้น้ำยาสายฟ้านะครับ meta ใหม่นะครับน้ำยาสายฟ้ามาแรงมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดไม่รู้ว่าจะเล่นสูตรอะไรนะครับ ลองหยิบน้ำยาสายฟ้าที่มีไปใช้ดูนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะอาจจะไม่ได้อัพน้ำยาสายฟ้าเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนครับมันเป็นน้ำยาที่แทบจะไม่มีใครเล่นเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่บ้านต่ำๆนะครับอย่างบ้านเก้านะครับจะไปใช้น้ำยาสายฟ้าและมังกรครับ แต่ตอนนี้ทุกคนครับแทบจะเล่นหมดเลย ก็จะซัดเข้าไปนะครับ โดยด้านซ้ายมือนะครับมีทั้งคิง ควีน ปัวเดน เบก้านะครับมาครบหมดเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับเจอกับคิงแล้วก็ควีนของศัตรูนะครับทำการใช้ skill มาเล็กโทดาซัดเข้าไป แล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับที่ผู้กล้าของศัตรู แต่ดูเหมือนว่าไม้นี้นะครับเราอาจจะมีแววแป๊กนะครับปรากฏว่าเราจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่ ด้านบนนะครับเปก้าทำการเก็บสิ่งก่อสร้างให้เราแล้วนะครับ เฮ้ย ให้เราแล้วนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผมเองก็มีปัญหากับการออกเสียงภาษาไทยเนาะ พยายามฝึกเรื่อยๆนะครับ มาทำการโจมตีต่อไปนะครับ ซึ่งด้านบนครับมีเป็นป้อมธนู ด้านซ้ายมือนะครับเปก้าสับเข้าไป แล้วก็เหลือควีนนะครับที่อยู่ด้านด้านในนะครับ ผมเองจะทำการใช้ skill หายตัวเมื่อจังหวะที่ควีนเข้าไปด้านบนใส่เข้าไปนะครับ โอเคไม้นี้นะครับเราน่าจะได้สามดาวนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เวลาเหลืออีกประมาณ สามสิบเก้า วินาทีสุดท้ายนะครับ ก็จะมีควีนขึ้นไปด้านบน เปก้าเปิดกำแพงแล้วนะครับ ส่วนควีนของเราจะไปด้านล่างครับ ซึ่งธนูไปด้านบนครับ เยอะมากๆเลย ควีนของเราก็จะเข้าไปด้านล่างครับ โจมตีเข้าไปที่ป้อมเทสลานะครับ แล้วก็มีเป็นโรงงานอาคมมืดครับ ก็จะพังลงไป เราได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถ้าผู้ชมอยากลองครับ อยากใช้น้ำยาแผ่นดินไหวสี่ขวดครับ แล้วก็ทางฝั่งของ เอ่ น้ำยาสายฟ้าอีกห้าขวดครับสามารถที่จะโจมตีปราสาทแคนได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดกำแพงได้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีน่าลองมากๆเลยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สามกันต่อเลย มาชมการโจมตีมาที่สามกันต่อนะครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวลสิบสองของผมเองซึ่งผมเจอบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับก็ง่ายเลยนะครับสูตรที่ใช้นะครับผมเองกลับมาใช้สูตรเก่านะครับก็จะเป็น Queen Walk Miner หมูป่าครับก็น่าจะเป็นสูตรที่ผมเองค่อนข้างที่จะถนัดนะครับไม่กล้าลองสูตรอื่นๆครับก็เลยเอาสูตรนี้มาใช้ละกัน จะพาคุณผู้ชมเข้าไปสอดแนมบ้านเลเวลสิบ บ้านลำดับที่สิบเก้านะครับเข้าไปนะครับก็จะเป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับที่โหดใช้ได้เลยนะครับอย่างนี้ผมจะเข้ายังไงดี ผมคิดว่าผมนะครับจะใช้ Queen Walk ครับเดินไปด้านขวาแล้วก็เข้าไปด้านในโจมตี Queen นะครับโจมตีป้อมอินซีโจมตีป้อม Inferno นะครับโจมตีปราสาทแคนโจมตีฐานแคนครับให้ตายลงไปแล้วก็ปล่อยลงฐานนะครับซึ่งลงฐานนะครับผมสามารถที่จะเข้าได้หมดเลยก็จะเข้าด้านขวาก็ได้นะครับหรือเข้าด้านซ้ายก็ได้ซึ่งผมเองจะดูนะครับว่า Queen ของผมไปด้านไหนผมก็จะปล่อยไปด้านนั้นนั่นเอง มาครับมาทำการโจมตีกันเลย ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันเริ่มต้นมานะครับผมเองจะทำการใช้ baby ที่มีนะครับตัดทางด้านซ้ายก่อนเลย ก็จะปล่อยลงไปด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ปล่อย Queen ลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไปปล่อยนางฟ้าลงไป ก็จะทำการโจมตีบริเวณด้านในได้นั่นเอง อาจจะต้องการใช้น้ำยาบ้าที่มีนะครับลงไปหนึ่งขวดเลยเพราะว่า Queen ของเรานะครับเจอกับ King ของศัตรูไม่เช่นนั้นนะครับ King ของศัตรูอาจจะทำการโจมตี Queen ของเราและ Queen ของเราก็ตายลงไปได้นั่นเอง Queen ก็จะไปด้านขวามือนะครับค่อยๆซัดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยมีโครงกระดูกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่มันก็เป็นผลดีนะครับถ้าหากว่าเราทำการโจมตีโดยใช้ Miner นะครับก็จะเจอน้อยลงนั่นเองเหมือนว่าเราเจอตอนต้นแล้วไง ก็จะทำการใช้เมบ้าลงไปดีไหมยังไม่ต้องเนาะรอให้เจอกับ Queen ของศัตรูก่อนละกันก็จะทำการใช้เมบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย โอเคใช้เลยละกันนะครับ Queen ของเราซัดเข้าไปนะครับใกล้จะตายแล้วนะครับแล้วก็ยังดีที่นางฟ้าครับเติมเลือดได้ดีเลยทีเดียวผมขอใช้ skill หายตัวเลยละกันแล้วก็ปล่อยลงฐานที่มีนะครับไปด้านขวามือปล่อย King ลงไปนะครับดูเหมือนว่าฐานแคนจะเป็นมังกรไฟฟ้าและก็บอลลูนครับผมจะทำการใช้แม่พิษที่มีนะครับลงไปเมื่อมันใกล้เข้ามานะครับก็จะปล่อยน้ำยาพิษลงไป แล้วก็แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการปล่อยไมเนอร์หมูป่ามาตรงนี้นะครับอาจจะปล่อยได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับตำแหน่งเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย แล้วก็ปล่อยปูเดนลงไปนะครับผมก็จะทำการซัดเข้าไป ซูมออกนิดนึงเนาะทำการใช้แม่เพิ่มเลือดที่มีลงไปด้านบนด้านล่างเลยนะครับทางเราก็จะเข้าไปนะครับแช่แข็งไปที่ป้อมอินซี Inferno นะครับแล้วก็ทำการใช้ skill Eternal Tome เลย จากนั้นก็จะทำการใช้แม่เพิ่มเลือดที่มีนะครับลงไปทางด้านในนะครับหมูป่าของเราก็จะได้รับการเยียวยานั่นเอง ก็มีบางส่วนที่ลงไปด้านล่างครับคือมันไปไม่ไม่ไม่ไปเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับมันไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันจะกระจายกันไปมันก็ split ออกไปนะครับซึ่งบางทีนะครับเรามีสิบตัวแบ่งไปจุดละห้านะครับน้อยตัวเนี่ยมันโจมตีได้ช้าครับอาจจะทำให้ทั้งสองจุดที่ไปนะครับตายหมดเลยอันนี้ก็คือเราควรพยายามที่จะบังคับนะครับให้ไมเนอร์และหมูป่าไปเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับไปเป็นกลุ่มเดียวเลยมันจะโจมตีได้ดีกว่านั่นเองอันนี้คือความคิดผมเองนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันดีกว่าจริงไหมแต่สำหรับผมเองครับที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่าถ้าไมเนอร์และหมูป่าไปด้วยกันครับมันจะดีกว่ากระจายกระจายกันไปมั่วๆนั่นเอง แต่ก็ไม่ยากครับโจมตีมาได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะครับแต่บ้านผมผมเองเป็นบ้านเลเวลสิบสองบ้านผมสูงกว่าหนึ่งเลเวลนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้สุดท้ายของวันนี้กันดีกว่าครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวลสิบสามให้ชมกันครับมาดูกันว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ มาชมการโจมตีไม้สุดท้ายของวันนี้ดีกว่าครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวลสิบสามให้ชมกันซึ่งผมเองนะครับก็จะทำการโจมตีบ้านเลเวลสิบสามนะครับเหมือนกันเลยสูตรที่ใช้นะครับค่อนข้างแปลกเลยนะครับผมใช้เป็นเยติสแมัชครับก็จะเป็นเยติเจ็ดตัวปลาหินสิบสามตัวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่วหน่อยนะครับสูตรนี้นี่เป็นสูตรที่ผมเองก็แทบจะไม่เคยเล่นเลยนะครับมาดูกันว่ามันมันจะเก็บสามดาวได้ไหมแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาสามดาวนะครับผมว่าผมเองน่าจะได้ประมาณสองดาวนะครับเต็มที่ก็น่าจะได้สองดาวนี่แหละมาดูแผนที่ผมจะทำการโจมตีนะครับนี่คือภาพกว้างๆครับทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่ผมไม่ถนัดเลยนะครับถ้าจะใช้ทางฝั่งสายอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือว่าจะเป็นมังกรไฟฟ้านะครับป้อม Air Sweeper นะครับมันพัดพาไปด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับซึ่งมันยากครับ control ยากครับผมก็เลยจะทำการใช้ Queen Box ที่มีลงไปด้านล่างครับหวังว่ามันจะเดินไปด้านบนครับก็จะโจมตีบริเวณด้านซ้ายมือพังลงไปแล้วก็จะเข้าโดยการใช้ลงฐานด้านขวานะครับโจมตีด้านขวาพังลงไปแล้วปล่อยฐานที่มียัดเข้าไปตรงกลางก็หวังว่าไม้นี้เราจะได้สามดาวนะครับจะได้เก็บสิบสองดาวเต็มนั่นเอง มาโจมตีกันเลย มาดูกันว่าแก้วกล้าจะทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งผมเองจะปล่อย Queen ที่มีลงไปด้านล่างครับปล่อย Queen ลงไป บอลลูนนางฟ้านะครับ แล้วก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับให้โจมตีด้านล่างได้นิดๆหน่อยๆเนาะเผื่อว่าบางที Queen นะครับมันไปด้านขวาไม่ไปด้านซ้ายบนนะครับก็จะได้ปรับเปลี่ยนทิศทางได้เลย Queen เข้าไปแล้วนะครับก็จะซูมเข้าไปหน่อยเนาะโอเคนะ Queen ของเราน่าจะเดินไปด้านบนแล้วนะครับอย่างนี้ผมขอปล่อยลงฐานที่มีครับลงไปทางด้านบนเลย ปล่อยลงฐานปล่อย King ลงไปด้วยเลยแล้วกัน อ้าว Queen Queen ไปด้านล่างครับงานเข้าแก้วแล้วนะครับแล้วลงฐานของเราก็ไปด้านบนนะครับเอาละสิเอาละสิ ผมขอทำการใช้น้ำยาบ้านให้กับ Queen ก่อนหนึ่งขวดละกันแล้วก็ด้านบนครับเป็นยังไงบ้าง ทางของเราเนี่ยไปด้านบนนะครับฉะนั้นผมจะเข้าทางด้านซ้ายแล้วกันนะครับก็จะยัดเข้าไปนะครับซึ่งมันมันจะงงๆหน่อยนะครับกับการโจมตีตานี้ ผมจะทำการปล่อยเยติลงไป แล้วก็ปล่อยปลาหินลงไปนะครับ ทำการใช้ปูเดลงไปใช้เจลงไปนะครับแล้วก็ใช้ไม้กระโดดที่มีครับลงไปตรงตรงไหนดี ตรงนี้หนึ่งขวดละกัน แล้วก็ทำการใช้แม่บ้านลงไปหนึ่งขวดเลยทางแค่นะครับออกมาเป็นมังกรไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยนะครับใช้ skill หายตัวของ queen เลยแล้วทำการใช้แม่บ้านลงไปนะครับแช่แข็งไปที่ป้อมพวกนี้เลยนะครับแล้วก็จะซัดเข้าไป ใช้ skill อีทุนทมเลยละกันนะครับซึ่ง น้ำยาเพิ่มเลือดไม่มีนะครับดูเหมือนว่าปลาหินจะตายลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แช่แข็งไปด้านขวามือนะครับ โอ้งานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับตอนนี้ไม่หวังอะไรมากนะครับขอเพียงแค่ เอ่อ สองดาวนะครับจะได้ไหมมาลุ้นกันครับว่าแก้วกล้าจะทำได้หรือเปล่าเยติเข้าไปนะครับเหลืออยู่สามตัวนะครับเข้าไปที่บ้าน มาดูกันว่าบ้านจะแตกลงไปไหม จะค่อยๆเข้าไปนะครับโอ้เยติตายหมดเลย เรียบร้อยนะครับไม้นี้บอกแล้วนะครับว่าผมเองก็ไม่ถนัดนะครับตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเอาสองดาวกลับทำได้เพียงแค่ดาวเดียวเสียท่าเลยนะครับวันนี้เราตีไปสี่ไม้นะครับ สามไม้แรกนะครับเราเก็บสามดาวได้หมดเลยได้ไปเก้าดาวเต็มแล้วมาบ้านสิบสามนะครับได้เพียงแค่ดาวเดียวเลยทำให้วันนี้เราได้สิบดาวจากสิบสองดาวเต็มก็ไม่เกณฑ์นะครับแต่ทันที่ดีนะครับบ้านสิบสามควรจะได้สองดาวนะครับจะเป็นอะไรที่สวยงามกว่านี้นั่นเองวันนี้ก็ได้พามาให้คุณชมเล่นกันครับที่ผ่านมานะครับสองวันที่ผมทำคลิปลงไปนะครับผมลืมให้ดูข้อมูลฤดูกาลครับว่าตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูข้อมูลรวมก่อนนะครับว่าวันที่ห้านะครับเรานำมาที่ห้าสิบสี่ต่อยี่สิบเจ็ดนะครับข้อมูลฤดูกาลบอกไว้ว่าตอนนี้แข่งแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับนำเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแปดดาวนะครับตีไปยี่สิบสี่หมายนะครับส่วนแคนที่อันดับที่สองครับแคนจีนหรือเปล่าก็ตีไปยี่สิบสองหมายนะครับได้มาห้าสิบห้าดาว ได้มาทั้งหมดสามร้อยสี่สิบแปดนะครับก็คิดว่าเราเรามีสุดที่จะได้เลื่อนชั้นนะครับแต่ถามผมว่าเลื่อนชั้นดีไหมก็ดีนะครับถ้าได้ขึ้นไปสูงๆเราก็จะได้เหรียญลีกเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราขึ้นไปสูงๆแล้วนะครับแล้วเราสู้ใครไม่ได้เลยเราอาจจะจบบ๊วยนะครับแล้วก็ตกชั้นกลับมาเหมือนเดิมก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าแข่งของเราจะเป็นอย่างไรก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่มีให้กับแคนแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับถ้าคุณผู้ชมจะเข้าแค่เข้า ถ้าคุณผู้ชมจะเข้าแคนนะครับแคนแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาอ่านได้นะครับว่าแคนของเรานะครับรับบ้านอะไรนะครับก็รับตั้งแต่บ้านสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับใครที่บ้านยังไม่ถึงนะครับก็ไปดันให้ถึงก่อนครับแล้วก็มาเข้าแคนได้เลยนะครับก็จะรับทุกคนเลยที่ถึงเกณฑ์นะครับใครไม่ถึงเกณฑ์ก็จะขออนุญาตที่จะปฏิเสธไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พูดคุยกันพอสมควรแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนเลยสำหรับวันนี้นะครับผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ